สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่อง SupDECH ครับ วันนี้แมนกลับมากับการห่อเสื้อผ้าที่แมนซื้อมาในช่วงนี้นะครับ มีทั้งจากใน Shopee แล้วก็ใน Instagram ราคาถูกมากๆ มีทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้นด้วยกันนะครับ ร้านนี้เขาซักมาให้แล้วนะครับ ราคาถูกด้วยแค่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เอง ข้างในจะเปลี่ยนเป็นสีขาวก็ได้นะครับ เสื้อผ้าที่มีน่ารัก หลังๆอาจจะลองเปลี่ยนมาใส่ดูนะครับ เหมาะสำหรับหนุ่มออฟฟิศที่หากางเกงราคาไม่แพงนะครับ น้องดูน่าสงสารเนาะ โดยรวมแล้วลุคนี้ก็จะมีความเกาหลีนิดๆนะครับ แค่นิดเดียว อันนี้ก็คือเสื้อผ้าทั้งหมดที่แมนซื้อมาในช่วงนี้นะครับ มีทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวแมนก็จะแนะนำร้านด้วยนะครับ ว่ามีร้านมาจากร้านไหนบ้าง ชิ้นแรกเป็นกระเป๋าคาดเอวเดินป่าซื้อมาจากใน Shopee ชื่อร้านว่า Bangkok Life Shop ใบนี้จะเป็นคาดเอวแล้วด้านหน้าก็คือสามารถจะใส่ ของได้นะครับ สองช่อง แล้วก็ มีซิปตรงนี้อีกหนึ่งช่อง แล้วก็มีซิปใหญ่ตรงนี้อีกหนึ่งช่อง ด้านนี้สามารถใส่น้ำได้นะครับ ทรงกระเป๋าแบบนี้สำหรับเดินป่าแล้วก็ไปแคมป์โดยเฉพาะนะครับ ถ้าใครอยากได้ลุคแนวๆนี้ก็ต้องเป็นใบนี้เลยนะครับ แล้วก็ราคาถูกด้วยแค่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เองแม้ว่าคุ้มนะ เนื้อผ้าเขาดีแข็งแรงนะครับ ดูทนทานซิปก็แข็งแรงดี วัสดุตรงนี้ก็แข็งแรงดี สรุปแล้วก็คือแนะนำนะครับว่าสามารถไปตำได้เลย แต่ด้านหน้าดูจะเล็กๆ ไม่รู้ว่าจะใส่อะไรได้เยอะแยะไหม ไปที่ชั้น ไปที่ชิ้นที่สองกันเลยนะครับ แมนซื้อหมวกมาจาก Good Win Thai นะครับ มีถ่ายทั้งใน Shopee แล้วก็ใน IG แมนซื้อมาทั้งหมด สาม ใบด้วยกันนะครับ สีฟ้า สี่สิบสี่ บาท สีขาว สี่สิบเก้า แล้วก็สีดำ ห้าสิบสี่ บาท ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับคนที่ชอบใส่หมวกแก๊ปนะครับ ราคาถูกมากๆ คือไม่ใช่แค่ราคาถูกอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าแบบเขาก็น่ารักมากๆ แล้วก็มีแบบ หลายอันมากๆเลย แมนว่าใส่ออกมาแล้ว ก็ไม่ได้ดูเล็กจนเกินไปนะครับ กำลังดี สำหรับราคานี้ถือว่าทรงสวยมากๆเลยนะครับ ด้านหลังก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ตีนตุ๊กแกด้วยนะครับ เป็นแบบสอดแบบนี้มันจะดูราคาแพงกว่า ชิ้นที่สามเป็นชิ้นที่ชอบมากที่สุดในวันนี้เลยก็ว่าได้ คือแบบพอได้มาแล้วเนื้อผ้ามันนุ่มแบบเฮ้ยมันนิ่มแบบ นิ่มดีอ่ะ อันนี้นะครับเป็นของร้านโซวานะครับ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าถ้าซื้อใน Shopee ซื้อครบ สามร้อยห้าสิบ มันจะลด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทอยู่แล้วนะครับ ลายเขาก็แบบเท่มากเลย ด้านหน้าก็เป็นโลโก้เล็กๆแบบนี้ แล้วด้านหลังก็มีลายแบบนี้ อันนี้จะเป็นทรง oversize นะครับ สีสวยมากๆ ร้านเขาก็มีหลายแบบเหมือนกัน ก็ลองเข้าไปดูใน IG ได้นะครับ ร้านนี้แนะนำมากๆ อันนี้เป็นน้องนอนอยู่กลางทะเลเหรออืมน้องดูน่าสงสารเนาะ แมนขอแนะนำเสื้อยืดร้านนี้นะครับ นอกจากเนื้อผ้าที่แบบนิ่มแล้วก็ดีมากๆแล้ว ตัวแขนนะครับก็มีความยาวที่พอดีปิดข้อศอกพอดี รวมไปถึงตรงคอนะครับ เขาทำมาได้กว้างกำลังดีมากๆเลย เสื้อเขาทำทรงมาดีมากๆเลยนะครับ ปกติคนหุ่นประมาณแมน หุ่นท้วมไปถึงอ้วนเนี่ย เวลาใส่เสื้อ oversize ครับ มันจะทำให้เราดูตันมากขึ้น ดูอ้วนมากขึ้น แต่ดูดิ ของเขาคือเขาทำมาทรงได้กำลังดีมากๆเลยนะครับ ทำให้เราไม่ได้ดูฉุมากกว่าเดิม แล้วก็ราคาของเขาก็คือสมเหตุสมผลนะครับ ไม่ได้แพงมากเกินไป จริงๆร้านนี้แมนขอแนะนำเลยละกันเนาะ เสื้อสีเหลืองประมาณนี้เวลาใส่คู่กับกางเกงสีอ่อนมันจะสวยมากขึ้น แมนก็เลยใส่เป็นขายาวนะครับ ทรงวินเทจ แต่ว่าถ้าใครสะดวกใส่แขนสั้นก็เท่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เอาหมวกที่ซื้อมาจาก Shopee มาร่วมด้วยนะครับ โดยรวมแล้วลุคนี้ก็จะมีความเกาหลีนิดๆนะครับ แค่นิดเดียว <laughs> ตัวต่อมาเป็นของ โซออน นะครับ ร้านนี้เขาจะเน้นทีเชิ้ตเป็นหลัก มีหลายแบบเป็นทีเชิ้ตยูนิเซ็กด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนื้อผ้าไม่ได้นิ่มมาก แต่รู้ว่าใส่สบายแล้วก็คุณภาพดี ตัวนี้ไม่ได้เป็นทรง oversize นะครับ ชอบที่ตรงนี้มันเป็นสีน้ำเงินแล้วเขาเล่นสามสี พอใส่ออกมาแล้วมันจะต้องดู เก้าสิบ มากๆแน่ๆเลย ตรงคอเขาจะเป็นทรงปิดขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ตรงแขนไม่ได้ยาวมาก แมนคิดว่าเขาตั้งใจให้เป็นเสื้อทรงวินเทจแบบยุค เก้าสิบ นะครับ แมนก็เลยเลือกใส่คู่กับกางเกงยีนทรงตรงแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่คู่กับหมวกสีขาวให้ลุคเป็นยุค เก้าสิบ สมัยทัทยังอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ จริงๆแมนก็ไม่ค่อยได้แต่งลุคประมาณนี้นะครับ แต่แมนว่าใส่แล้วมันก็น่ารักดี หลังๆอาจจะลองเปลี่ยนมาใส่ดูนะครับ ผ่านไปทั้งหมดสี่ร้านแล้วไม่รู้ว่าจะรีบพูดทำไมครับ เหมือนจะไปธุระ ต่อมานะครับเป็นร้าน ต่อมาเป็นเสื้อกั๊กมือสองนะครับ ร้านนี้แมนซื้อมาทั้งหมดสองตัว ชื่อร้านว่า เอ บี ซี ดี Vintage เขาจะขายเฉพาะเสื้อกั๊กมือสองเท่านั้น แล้วเวลาเขาลงของทีอ่ะ คือโซเอาโซเอาโซเอาไวมาก ฉะนั้นอาจจะต้องติดตามไว้เพื่อที่แบบจะได้ไม่พลาดของนะครับ แมนซื้อมาสองตัว ตัวแรกเป็นเสื้อกั๊กสีฟ้านะครับ ตัวสีฟ้านี้จะไม่ได้เป็นซิปนะครับ เป็นกระดุม แปะ แปะ แปะแบบนี้ แล้วก็มีกระเป๋า คือสวยอะต้องไปดูของที่ร้านเอง เพราะว่าแบบมันไม่ซ้ำกันอยู่แล้ว เนื่องจากมันเป็นวินเทจนะครับ แล้วก็เป็นของมือสอง อีกตัวหนึ่งที่แมนซื้อมาสีเหลืองตัวนี้ชอบมากนะครับ เออ ลืมบอกไปนะครับ ตัวนี้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ส่วนตัวนี้สองร้อยหกสิบบาท ตัวนี้มันจะดูน่าจะแต่งตัวได้แฟชั่นมากกว่านะครับ ผ้าจะค่อนข้างบาง ซึ่งแมนค่อนข้างชอบ เพราะว่าเราต้องการเอามาใส่เป็นแฟชั่นเฉยๆ เราไม่ได้จะไปเดินป่าจริงๆนะครับ ตัวนี้มันต้องใส่ออกมาแล้วแบบดูเท่มากแน่ๆเลย เท่ไหมวะ ซิปก็เป็น วาย เค เค ด้วยนะครับ แล้วก็รูดขึ้นรูดลง สภาพมันยังดีอยู่มากๆเลยนะครับ เขาคัดของมาดีมากเลย ร้านนี้เขาซักมาให้แล้วนะครับ มาถึงก็คือหอมเลยอะตัวสีเหลืองนะครับ แมนเอามาใส่คู่กับเสื้อพื้นสีดำ ตัวนี้เป็นของ Royal ไอ อาร์ นะครับ แล้วก็ใส่คู่กับกางเกง ทรง Navigator สีขาวนะครับ ที่จะมีกระเป๋าข้างๆแบบนี้ แล้วก็เอามาแมทช์คู่กับกระเป๋าของ Shopee นะครับ ที่แมนซื้อมา รวมๆแล้วลุคนี้เหมาะที่จะใส่ไปเที่ยวเขาใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วก็สิ้นเดือนนี้เดี๋ยวแมนจะไปเที่ยวเขาใหญ่ยังไงฝากทุกคนรอดู vlog ไปเที่ยวของแมนด้วยนะครับ เพราะว่าทุก vlog เนี่ยแมนจะมีการ create look นะครับ เพื่อที่จะใส่แต่งไปเที่ยวไปให้ทุกคนดูด้วยครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ หรือว่าข้างในจะเปลี่ยนเป็นสีขาวก็ได้นะครับ แมนว่าแบบนี้มันจะคุมโทนกว่าสีดำเนาะ แล้วก็ดูเท่ ส่วนตัวฟ้าม่วงแมนเอามาใส่คู่กับเสื้อยืดของโซออนนะครับ แล้วก็ใส่คู่กับกางเกงตัวเดิม เพราะแมนคิดว่าเสื้อแบบนี้ยังไงใส่คู่กับกางเกงแบบนี้ก็สวยที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ใส่เป็นหมวก จาก Shopee นะครับ แมนว่าเดี๋ยวนี้เสื้อกั๊กไม่จำเป็นต้องไปตั้งแคมป์เดินป่าไปเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วนะครับ แมนว่าสามารถใส่ไปเที่ยวคาเฟ่ได้เหมือนกัน แล้วลุคก็ดูแปลกใหม่ไม่เหมือนใครนะครับ ที่สำคัญคือเสื้อกั๊กสามารถพรางหุ่นได้นะครับ ถ้าใครอ้วนนมใหญ่ก็แนะนำว่าใส่เสื้อกั๊กรับรองว่ามันจะช่วยพรางหุ่นได้ดีด้วยเหมือนกันครับ ตัวต่อไปเป็นเสื้อผ้าที่มีหน้าร้านนะครับ เป็นแบรนด์ของ You Are The นะครับ ร้านนี้เขาค่อนข้างจะเน้นเสื้อผ้าที่ค่อนข้างจะเป็นสีสี เหมือนเขาจะชอบทำเสื้อผ้าลายทางแบบนี้แมนก็เลยเลือกตัวนี้มา อันนี้แมนยังไม่ได้ซักนะครับ เล่นสีได้ดีนะครับ คือมันเป็นสีที่ยังคุมโทนในระดับหนึ่ง เนื้อผ้าของเขานิ่มนะครับ นิ่มมากๆ ใส่สบายแล้วก็ไม่ร้อนแน่ๆ ในแต่ละแบบของเขาเนี่ยจะมีหลายๆสี มันก็เลยเป็นตัวเลือกให้เวลาแบบจะซื้อทีคือแบบเอาสีนั้นสีนี้ดีปะวะอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นข้อดีมากๆนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็มีสีที่ชอบที่ตัวเองไม่ชอบใส่อยู่เหมือนกัน ชอบความ detail ของเขาที่มันเออมีป้ายแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัวถุงของเขาก็มีถุงของร้านโดยเฉพาะนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ถุงร้านเขา เออ ดูใส่ใจนะครับ ดูน่ารักดี สรุปแล้ว ก็คือชอบนะครับ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่แมนซื้อมาแล้วแมนรู้สึกว่ามันจะอันตรายมากที่สุดนะครับ เพราะว่ามันเป็นลายทางข้างๆแบบนี้เวลาใส่แล้วปกติมันจะดูอ้วนนะครับ แต่รู้สึกว่าตัวนี้ใส่แล้วก็ไม่ค่อยดูอ้วนนะครับ อาจจะด้วยช่วงนมตรงนี้เป็นสีดำก็เลยทำให้ไม่เห็นหัวนมมากนะครับ สำหรับเสื้อแบบนี้แนะนำให้ใส่คู่กับขาสั้นจะทำให้ดูชิลขึ้นแล้วก็ดูไม่จริงจังมาก แมนก็เลยเอามาใส่คู่กับกางเกงที่แมนซื้อมาจาก Shopee แต่ว่าตัวนี้มันรัดเกินไป ถ้าพูดตรงๆก็คือว่าแมนไม่ได้ชอบใส่กางเกงทรงประมาณนี้เนื่องจากเวลาใส่กางเกงทรงนี้จะทำให้เราดูขาใหญ่มากขึ้นนะครับ แต่สำหรับสีคือดีมากดูมินิมอลมากๆเลยนะครับ มาถึงร้านสุดท้ายนะครับ ก็ขาดไม่ได้ก็คงจะต้องเป็นกางเกง กางเกงร้านนี้ชื่อร้านว่า Avon Thailand นะครับ มีทั้งใน IG แล้วก็ Shopee แต่เหมือนเขาจะเน้นขายใน Shopee มากกว่า เขาเน้นขายกางเกงที่เป็นชิโนนะครับ แต่แมนพูดตามตรงนะครับว่าเนื้อผ้าเขาไม่ค่อยนิ่มนะครับ เป็น เป็นออกแนวคอตตอนมากกว่า แล้วก็ผ้าไม่ได้ยืด ซื้อมาสองตัวนะครับ เป็นขาสั้นสีแบบนี้กับ ขายาวสีกรม พูดตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าแมนลองใส่แล้วทั้งสองตัว ปกติแมนก็ไม่ค่อยซื้อกางเกงออนไลน์ เพราะแมนกลัวเรื่องทรง แล้วก็กลัวเรื่องเอวที่แบบแต่ละร้านนะครับ มีความใหญ่ไม่เท่ากัน แมนอาจจะวัดไซส์ผิดเองอะเรื่องเอวอะได้ แต่ตรงขาครับของเขาอะเป็นทรงพอดีพอดีกับขาเลย ซึ่งอาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่ขาใหญ่แบบแมนนะครับ แต่ว่าถ้าคนที่ไม่ได้มีปัญหาขาใหญ่ก็สามารถซื้อร้านนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าราคาถูกด้วยนะครับ ขาสั้นนี่แค่ สองร้อยเก้าสิบ บาท ขายาว สามร้อยเก้าสิบ ตัวขายาวแมนลองแล้วแล้วแมนก็ชอบเลยนะครับ ตัวขาสั้นถ้าเกิดว่าแมนซื้อไซส์มาได้พอดีกว่านี้แมนก็ชอบเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสีมันสวยดี เสียดายเนาะ ขาใหญ่ไป ตัวขาสั้นแมน create เป็นลุคก่อนหน้านี้แล้วเนาะ ส่วนขายาวนะครับ แมนลองใส่แล้ว แม้ว่าเนื้อผ้าเขาจะแข็งแต่ปรากฏว่ามันเป็นข้อดีครับ มันช่วยกระชับทำให้ขาของเราดูไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใส่อึดอัด ผ้าก็ยืดค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เหมาะสำหรับหนุ่มออฟฟิศที่หากางเกงราคาไม่แพงนะครับ แล้วเอามาใส่ทำงานได้สบายๆ แมนก็เลยเอามาใส่คู่กับเสื้อเชิ้ตเป็นหนุ่มออฟฟิศแบบนี้ เสื้อตัวนี้เป็นของ Uniqlo นะครับ ตอนนั้นลดอยู่เหลือ สามร้อยเก้าสิบ บาท แมนก็เลยจัดมาเลย แอบทำให้นึกถึงสมัยตอนที่ยังทำงานออฟฟิศอยู่นะครับ แต่ว่าก็คงไม่ได้ใส่ชุดแบบนี้อีกแล้วเนาะ ครบแล้วนะครับ ทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้นมีทั้งหมด เจ็ด ร้านด้วยกัน ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากให้แมนมาแนะนำเกี่ยวกับแฟชั่นอื่นๆอีก หรือมีอยากคลิปอะไรที่อยากให้ทำนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คอมก็คอมเมนต์ใต้ก็สามารถก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวแมนจะมาทำให้นะครับ ยังไงก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย จะสวัสดีหรือว่าจะบ๊ายบายวะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย